คู่นี้ผมเกริ่นไว้แล้วเมื่อมีนักสู้เลือดอีสาน รูปร่างไม่สูงไม่ใหญ่แต่ใจใช้ได้ครับปรบมือต้อนรับผอ.นิสิต สินธุไพรครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพอย่างสูงครับ มื้อนี้ขออนุญาตภาคภาษาอีสานและภาคลาว ตั้งแต่หัวคำภาคไทยมาเมิดสุคนครับ บ่มีผู้ปากลาวเลย พี่น้องครับผู้ใดมาจากอีสานยกมือดังขึ้นขึ้นสูงๆ ผู้ใดได้เมียอีสานยกมือขึ้น ผู้ใดได้ผัวอีสานยกมือขึ้น ผู้ใดเป็นญาติพี่น้องคนอีสานยกมือขึ้น มาอยู่นี่แมนเมิดสู่คนครับบัดนี้ พี่น้องที่เคารพครับ เวทีของมินบุรีนี่ขึ้นมาประธานนปชจตุพรพรหมพันธ์ ก็ได้วิพากษ์วิจารณ์ แผนเดินหน้าปฏิรูปทางการเมืองของอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอย่างละเอียดครบถ้วน ผมเองกราบเรียนพี่น้องโดยสรุปย่อๆว่า ข้อเสนอของอภิสิทธิ์ หนึ่ง เสนอให้มีนายกคนกลาง นายกนอกรัฐธรรมนูญนายกไม่มาจากการเลือกตั้งนี่ข้อที่หนึ่งสรุปย่อๆครับ ข้อที่หนึ่งนี่ถือว่าเป็นการรัฐประหารทางการเมืองอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นคือการรัฐประหารทางการเมืองไม่ใช่ประชาธิปไตย แม่นบ่ ข้อที่สอง บอกว่าให้นายกยิ่งลักษณ์ ลาออกเว้นวรรค และข้อที่สามให้มีการปฏิรูปการเมือง มันบ่เคยมีครับว่า เราจะปฏิรูปทางการเมืองภายใต้ระบอบเผด็จการไม่เคยมีในโลกครับพี่น้องครับ เผด็จการก็คือเผด็จการ ระบอบประชาธิปไตยคือระบอบประชาธิปไตยแม่นบ่ มันคนละพอละแม่กัน เผด็จการออกลูกเป็นเผด็จการ ประชาธิปไตยออกลูกเป็นประชาธิปไตยใช่หรือไม่ เพราะฉะนั้นพี่น้องไม่ต้องสับสน กับข้อเสนอของอภิสิทธิ์ข้อเสนอข้อที่หนึ่งไม่แตกต่างกับสุเทพเทือกสุบรรณนั่นคือรัฐประหารครับพี่น้องครับ ข้อที่สอง หลังจากรัฐประหารแล้วให้ปฏิรูป ประเทศไทย อภิสิทธิ์มันขี่คุยขนาด คุยเกินโตคุยเกินพรรคประชาธิปัตย์ อ้างว่ามีพิมพ์เขียวเรียบร้อยแล้ว พอเปิดมื้อนี้สี่โมงเช้าครับบ่มีหยังครับคือการยึดอำนาจดีๆนี่เองไม่มีพิมพ์เขียวใดๆของพรรคประชาธิปัตย์ ข้อเสนอของอภิสิทธิ์ บอกว่าการปฏิรูปนี่ต้องให้กปปสปฏิรูปผู้เดียว ไผสิยอมแม่มันวะ แผนปฏิรูปอภิสิทธิ์บ่มีประชาชนไทยจักคนมิแต่พวกเดินขบวนอยู่สวนลุ่มปฏิรูปครับ แผนปฏิรูปอภิสิทธิ์ไม่มีหัวประชาชนแม้แต่หัวเดียวหกสิบห้าล้านคนมีแต่สุเทพกับคณะนี่คือข้อเสนอของอภิสิทธิ์ครับพี่น้องครับ ถามมันว่าสิปฏิรูปอีหยังกำลังคิดอยู่พะนะ ยังคิดไม่ออก ยังบอกไม่ถูกว่าจะปฏิรูปอะไร มันก็ว่าในเรื่องเก่าคือเรื่องหยังปฏิรูปการเลือกตั้งบ่ให้มีสื่อเสียง ศาลพิพากษาว่าสุเทพสื่อเสียงครับยุดน้ำศาลเนี่ยนะครับ ชัดเจน เพราะฉะนั้นเรื่องการปฏิรูปทางการเมืองของประเทศไทยนี่เป็นความคิด เป็นวาทกรรมไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์และนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อย่าไปเสือครับ เพราะการปฏิรูปประเทศไทยต้องมีส่วนร่วมของประชาชนทั้งประเทศทุกสถาบันทุกคนทุกส่วนที่เกี่ยวข้องใช่หรือไม่ ข้อเสนอของอภิสิทธิ์ขี่กากที่สุดในโลกครับพี่น้องครับ ขันคนอีสานว่าคนขี่กากบ่มีศักดิ์มีสีเลยขี่กากเป็นตาหนาย ข้อที่สามหลังปฏิรูปแล้วจัก ปีปีเคิง ร้อยแปดสิบมือ ก็ให้มีเลือกตั้ง พี่น้องที่เคารพครับ ถ้าไปเปรียบเทียบครับข้อเสนอของสุเทพก็เป็นเรื่องเดียวกัน สุเทพว่า ข้อที่หนึ่งกปปสต้องมีอำนาจรัฐาธิปัตย์มอบอำนาจของประเทศไทยทั้งหมดให้สุเทพเพียงคนเดียว คือกันครับ ยึดอำนาจได้เรียบร้อยแล้วมาตั้งรัฐบาลที่ตั้งผู้ใดเป็นนายกจักพนะครับ ตอบไม่ได้เป็นความลับ จะเปิดเผยในนาทีสุดท้ายเพราะเป็นคนดีมีศีลธรรมสูงสุด รัฐมนตรีณัฐวุฒิมาแฉมัดครับว่าปากจักค่ำครับนั่นแหละโผนายกเขาครับพี่น้อง หลังจากได้นายกแล้วสิปฏิรูปเราไม่มีความมั่นใจว่านายกคือใครคณะรัฐมนตรีคือใครสภาประชาชนคือใครและเขาจะมีแนวทางปฏิรูปอะไรเราไม่รู้เลยเป็นความลับทั้งหมดของฝ่ายเผด็จการครับพี่น้องครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับผิดกันก่อน พลเอกเปรมติณสูลานนท์ รัฐบุรุษ กับพลเอกสายหยุดเกิดผล อันนี้คณะรัฐบุคคล ตั้งชื่อเองจะมารัดยังแมมเนาะ อยู่ซื้อก็ตั้งเจ้าของเป็นประธานคณะรัฐบุคคลพะนะครับ ซุ่มนี่ก็สมคบคิดกันที่แรกเปรมคือเด้ เขาเปรมเสื้อมันยังคัก ว่าที่สั่งการทหารยึดอำนาจได้สั่งศาลรัฐธรรมนูญสั่งปปชจัดการนายกยิ่งลักษณ์ นะครับสั่งยันไหนก็บอกสุเทพ สุเทพก็ดีใจประกาศชัยชนะทุกเดือนวะ แต่ว่าล่มมาล่งจักเถื่อเท่าเดี๋ยวนี้ครับนายกยิ่งลักษณ์ครับปรบมือกำลังใจแล้วนะครับพี่น้อง พลเอกสายหยุดเกิดผล อ้างว่าพลเอกเปรมโทษนำ ให้ไปคุยกัน เรื่องที่ปรึกษาหารือถวาย ให้ ท่านพระเจ้าอยู่หัว ได้พิจารณาว่าสิแก้ปัญหาแนวใด พลเอกเปรมเอิญไปอีหลีครับ ตามข่าวมา เอิญไปแล้วพลเอกสายุทธกับไปอีหลี สองเท่าคุยกันครับ จักไผตัวไผครับ ฟังบ่ออก พลเอกสายยุทธเกิดผลก็ดีใจแห้งว่าพลเอกเปรมให้ไปล่าง พระบรมราชวินิจฉัยเพื่อโปรดเกล้า เพิ่นกับผ้ามูล่างล่างเรียบร้อยออกข่าวก่อนเว้ย พอออกข่าวแล้วปรากฏว่าพลเอกเปรมว่าบ่ได้ว่าจักเถื่อพะนะครับ เดี๋ยวนี้สองเท่าพิษกันพิษตอนซ้ำเท่าอายุเก้าสิบปีครับ ผู้เฒ่ากับพิษกันเป็น พิษกันแห้งเลยนะครับสองคนครับ เดี๋ยวนี้มาเผาผีกันแล้วครับจะไผจะตายก่อน แนวคิดของคณะรัฐบุคคลครับเป็นแนวคิดเดียวกันกับสุเทพและอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นคือต้องมีการรัฐประหารงดใช้รัฐธรรมนูญก่อนนี่คือรัฐประหารดีๆนี่เองครับพี่น้องครับ แนวคิดต่างๆเสนอมาครับเป็นแนวคิดนอกรัฐธรรมนูญ นอกกฎหมาย นอกประชาธิปไตยมัด เพราะฉะนั้นครับ ซุ่มมูนีกาครับ กะวางแผนสมคบคิดกันว่า จะล้มนายกยิ่งลักษณ์และก็ยึดอำนาจและก็สถาปนาระบอบเผด็จการขึ้นมาเพื่อจัดการฝ่ายประชาธิปไตย หกเดือนแล้วครับล่มบ่ลงจักเถื่อครับสมนำหนามันครับ เหตุที่ล่มบ่ลง ย้อนซุ่มนั่งนี่ครับตบมือเจ้าของดัง ขันบ่มีคนเสียแดงบ่มีพี่น้องฝ่ายประชาธิปไตยเติบโตขึ้นไปแล้วรัฐบาลกับประชาธิปไตยครับเขาญาติไปแล้ว เดี๋ยวนี้ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ญาติอำนาจประชาชนทำอะไรแล้วครับ นายสุเทพเทือกสุบรรณกำลังมาดึงเอาอำนาจทุกคนครับทั่วประเทศเป็นของตัวเองซึ่งมันขาดความชอบธรรม พี่น้องครับ ถ้าบ่มีพี่น้องคนเสือแดงพี่น้องรักประชาธิปไตยเสียสละมาแปดปีเนี่ยครับ เราจะไม่มีรัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง นายกมาจากการเลือกตั้งป่านนี้รัฐประหารไปสิบครั้งแล้ว ท่านมาวันนี้ถือว่าท่านได้ช่วยชาติบ้านเมือง ได้ช่วยระบอบประชาธิปไตยช่วยรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งซอยกันประคับประคองครับ ช่วยกันประคับประคอง พี่น้องที่เคารพครับ ผมกราบเรียนว่า ซุ่มนี่เป็นซุ่มเก่าเด้ครับ บ่เป็นซุ่มใหม่ ก็สิเป็นซุ่มเก่า เพราะว่ามีหนาเก่าๆทั้งหมด ซุ่มเก่าซุ่มแรกคือพลเอกเปรมตินสูลานนท์กับองคมนตรีหลายคนครับ นี่คือซุ่มเก่าก็ออกมาเคลื่อนคือเก่าเจ็ดปีแปดปี มือนี่จับได้ไรท่านล่ะครับพลเอกเปรมครับ ถืกดาถืกสาบแซงตะปีสองพันก่อนสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้ามาด่ามาตลอดพลเอกเปรมเป็นอันตรายต่อระบอบประชาธิปไตยอย่างร้ายแรงครับพี่น้องครับ แต่มือนี้พลเอกเปรมบารมียังมีอยู่แต่เริ่มเสื่อมตามอายุไขครับพี่น้องครับ หลายคนบอกว่าขันพลเอกเปรม เล่าอยู่ดีมีแห้งนี่ถือว่าเป็นไพ่คู่ข้ามต่อประเทศไทยพะนะ ถ้าเล่าไปอยู่ที่ชอบที่ชอบบ้านเมืองเจริญก้าวหน้าพะนะครับ เพราะฉะนั้นเงื่อนไขพลเอกเปรมจึงเป็นตัวจักรสำคัญเหมือนเดิมทางการเมือง ส่วนองคมนตรีผู้อื่น พวกพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์พวกนี้พวกกระจอกงอกง่อยครับ ไม่มีพลังอะไร ต้องอาศัยบารมีพลเอกเปรม นี่ถึงขนาดพลเอกสายหยุดครับคณะครับต้องมาอาศัยบารมีพลเอกเปรม เมื่อนี้พลเอกเปรมครับ อำนาจบารมีเริ่มเสื่อมถอยตามอายุไขตามลำดับเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น พลเอกเปรมทรงเรื่องสัญญาณที่มีการยึดอำนาจหลายครั้งครับ ทหารเขาบ่ฟังครับผู้เฒ่าสั่งครับ ไปเปิดอนุสาวรีย์พลเอกฤทธิ์ศิวราอยู่สกลนครครับ กระทั่งทาไปหมอบอ่านฐาน อนุสาวรีย์บอกผู้บัญชาการทหารบกมาอ่านแน่พะนะ ส่งสัญญาณครับ ลังล่าสุดเนี่ยเขาไปรดน้ำดำหัว ก็บอกไปทั่วแล้วครับ ทหารมีงานหนักต้องทำหนักต่อไปให้กำลังใจพะนะครับ มันหนักแม่มันอย่างแบบ เพราะฉะนั้นครับ สิ่งเหล่านี้เป็นความพยายามของระบอบอำมาตย์ เดี๋ยวนี้สุเทพเทือกสุบรรณอภิสิทธิ์นะครับเป็นตัวละครเล็กๆของอำมาตย์ อย่าให้ความสำคัญมันหลาย ผู้ใดขึ้นมากกะดามาเดินมุนอุยปุยเดินด่าพระสันครับ ด่าหนักเลย ด่าไปด่ามาเดิน สุเทพเป็นบ้าเลยย่างมือละสิบกิโลครับ ยิ่งเดินยิ่งคนหายยิ่งเดินยิ่งคนลด พี่น้องไปเบิ่งเด้อหน้าเวทีโกนจางปางอยู่ครับ เวทีมินบุรีมีมากกว่าเป็นยี่สิบเท่าปรบมือดังๆครับพี่น้องครับ อันนี้เขาเอิ้นกรรมสนองกรรมสุเทพ กรรมสนองกรรมแท้ๆเมื่อปีห้าสามสุเทพกับอภิสิทธิ์เป็นเครื่องมือของอำมาตย์ สั่งการฆ่าพี่น้องประชาชนเก้าสิบเก้าศพบาดเจ็บ สองพัน เป็นผู้ต้องหาฆ่าคนตายนี่คือกรรมพี่น้องครับกรรมชาตินี่แหละครับ เดี๋ยวนี้สุเทพอยู่น้ำพวกบ่กี่ร้อยคนนี่ เป็นอย่างจังซุ่มนุ่มครับคันบ่ซุ่มนุ่มก็มอบตู่ถือจับ สุเทพหยุดชุมนุมเมื่อไหร่ก็ถูกจับเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นสุเทพจึงอดสาซุ่มนุ่มไปเรื่อยๆ เพื่อประชาชนที่ห้อมล้อมปกป้องรักษาเจ้าของ ปลายทางของสุเทพ ในที่สุดต้องเข้า คุกเหมือนพวกผมครับ เมื่อนั้นผมไปศาลพร้อมกับอภิสิทธิ์ ข้อหาขาพี่น้องเข้าเก้าสิบเก้าศพ ผมเห็นอภิสิทธิ์เขาขังไปข้าวหนึ่งวะ ขังไปปั๊บประกันปั๊บทันทีไหม ดีใจหรอครับมันเข้าห้องขังข้าวเดียวครับ ต่อไปในอนาคตมันจะเข้าห้องขังคุกตารางนานกว่านี้อีก นะครับอีกบ่โดน พี่น้องที่เคารพครับ ผมเรียนว่าเป้าหมายของคณะอมาตย์ ถึงแม้พลังมวลชนของเขาสิหน่อย บ่หลาย องค์กรอิสระปปช.สารนูนกำลังเร่งวันเร่งคืนจัดการนายกยิ่งลักษณ์อยู่ เร่งเป็นทนายครับ เร่งปันเจ้าปีใหม่เร่งเป็นทนายคดีนี่ครับ ขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้นอีกไม่นาน ส่วนที่สาม คนกลุ่มนี้อาศัยทหารกองทัพยึดอำนาจกองทัพ ล่าสุด ต้องเชิญชมเชยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก และพลอากาศเอกนะครับประจันผู้บัญชาการทหารอากาศบอกว่าการแก้ปัญหาการเมืองต้องแก้ด้วยการเมืองต้องยึดกฎหมายรัฐธรรมนูญปรบมือเขาหน่อยครับพี่น้องครับ หาทหารเมาจังสีโดนแล้วสักสู้เทพมันไปแล้ว บ่อยู่แล้วครับอภิสิทธิ์เศร้าแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สามส่วนนี่เป็นองค์กรทำลายระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ปีสี่แปด ปีสี่แปดก็คือกันเนี่ยนะครับ วางแผนให้สนธิ บุกม็อบ พรรคประชาธิปัตย์เติมม็อบผู้นั้นเติมม็อบ สนธินำม็อบปั่นป่วนสร้างปัญหาในบ้านในเมืองนะครับไล่ นายกทักษิณระบอบทักษิณ พอไล่ได้ที่ปั๊บองค์กรอิสระศาลจัดการต่อ องค์กรอิสระศาลจัดการต่อเรียบร้อยแล้วทหารยึดอำนาจสามดอก นี่คือแนวทาง ต่อมาสมมติสนธิสนธิ ลิ่มทองกุลกับคณะพันธมิตรครับ หมดสภาพบัดนี้ ในที่สุดพันธมิตรต้องยุบตัวเองเพราะว่าไม่มีมวลชนแม้แต่คนเดียวปรบมือความเหลวเขาหน่อย หมดแล้วครับพันธมิตร จำลองกับไปทั้งหนึ่ง สมเกียรติไปทั้งหนึ่งสนธิไปหนึ่งแตกสารโง่กันครับ สมศักดิ์หนวดหมอยไปทั้งหนึ่งครับบัดนี้ ไปคนละมองเลย แตกสารโม ต่อมามันอำมาตย์ครับใส่ผู้ไม่มันนี่ ใส่พลเอกบุญเลิศ แก้วประสิทธิ์เสอาย องค์กรพิทักษ์ สยาม ได้มาเดินขบวนด้วยมือเดียวแมบเลยครับบัดนี้มัดแอดแสนเลยผมมีเลยมือเดียว ไปบ่รอดครับ จนกระทั่งครับอำมาตย์นะครับมามอบให้กับพรรคประชาธิปัตย์หาคนเดินขบวนหาหัวหน้าม็อบ ในที่สุดได้สุเทพเทือกสุบรรณเป็นหัวหน้าม็อบ เพื่อนในแลบลิ้นปิ้นตาดีตะนายครับ คือแล้วว่าท่าน เลยให้เป็นหัวหน้าม็อบเท่าคู่มือนี่ครับ เดี๋ยวนี้ผมพยากรณ์ พันธมิตรเดินขบวนร้อยเก้าสิบสามมือ ตัวสุเทพผมยานทำลายสถิติพันธมิตรครับ ที่มีการชุมนุมนานที่สุดและก็แพ้ที่สุดครับพี่น้องครับนานที่สุดแพ้ที่สุด นี่มีสามทาง ต่อไปถ้าพวกคณะเฮ้าพี่น้องรักประชาธิปไตยคนเสื้อแดง ไม่สามารถยืนมาปราบพวกนี้ได้ มาจัดการพวกนี้ได้ คณะอำมาตย์มันก็จะใช้คนที่สี่คนที่ห้ามาปั่นป่วนระบอบประชาธิปไตย มีข้อเสนอมาตราสามมาตราเจ็ดนายกคนกลางนายกคนนอกอยู่นี่แหละครับ เสนอมาแปดปีแล้วพี่น้องครับเรื่องเก่าๆทั้งนั้น เพราะฉะนั้นครับ ที่พากันเลาะไปหมดประเทศนี่ไปเส้นส่วนพี่น้อง มาแสดงพลังครั้งใหญ่ แสดงตัวตนพวกเราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตย แสดงถึงความวิวัฒนาการของคนรักประชาธิปไตย พี่น้องทั้งหลายหวงแหนประชาธิปไตย มาหลายๆครับ มามากๆมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อย่ามาหน่อยครับ มาหลายๆแต่ผมเบิ่งสุเทพสิเดือนขบวนมืออื่นนี่ มันว่าสิมาหาหมื่น ผมเอาสองหารวะ เบิ่งเด้อบ่เสียเด้อ เอาสองหารอันนี้บ่ได้ดูถูกครับ เบ้าซ้ำเติมมันซื่อนี่ครับ เบิ่งวันที่สิบสี่บัดนี่ มือเผด็จศึก เดี๋ยวนี้ผมเช็คข่าวข่าวๆแล้วนี่ มันว่าสิมาหลายล้าน ผมว่าหาหมื่นกระบุญหัวแล้วครับสุเทพเทือกสุบรรณ โอกาสสุเทพจะปลุกม็อบเป็นแสนๆไม่มีแล้วในโอกาสต่อไป นี่คือแนวทางการเมืองของสุเทพหมดสภาพแล้วพี่น้องครับ หลายคนบอกว่าเป็นอย่างม็อบเขาบอกม็อบสุเทพกับพี่น้องนปชบ่ดึกแมมเลยเอามันตายเลยพะนะ บ่ได้ครับ เดี๋ยวนี้มวยยกหา สุเทพมันเซ่หนาเซ่หลังแล้ว เราไม่จำเป็นไปแลกต้องแลกหมัดเลือกเตะเลือกต่อยเอาตามใจชอบครับพี่น้องครับ อีกไม่นานก็ชนะไม่ใช่พูดเอาใจพี่น้อง เพราะสุเทพเสนอแนวทางเป็นเผด็จการไม่ใช่ประชาธิปไตย ขณะนี้นานาชาติปฏิเสธขบวนการกปปสปฏิเสธพรรคประชาธิปัตย์ไปหมดแล้วพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นอภิสิทธิ์จึงมาเสนอเรื่องบ้าๆบอๆพรรคประชาธิปัตย์ ถ้ามึงไม่ลงเลือกตั้งมึงก็อย่าลงไม่ต้องลง ไม่ต้องลงครับ เพราะพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนขัดขวางการเลือกตั้งทำลายการเลือกตั้งทำลายประชาธิปไตยมาตลอดมึงไม่ลงมึงไม่ต้องลงไม่ต้องมา action ไม่ต้องมาทำทา เพราะฉะนั้นมือนี้มาเซินส่วนพี่น้องครับต้องไปเยอะๆต้องไปมากๆวันที่สิบ เป็นวันที่ประกาศชัยชนะของฝ่ายประชาธิปไตยใสสะอาดงดงาม ปราศจากข้อกังขาใดๆทั้งสิ้น นี่วันที่สิบไปหลายๆเด้อ ไปหลายๆนะพี่น้องเด้อ ไปคักๆครับ ขันมือวันที่สิบไปหลายๆยาวไปเรื่อยครับนั่นแหละคือชัยชนะของประชาชน และสุเทพก็จะโรยลาตามลำดับของกรรมของสุเทพเทือกสุบรรณ พี่น้องทั้งหลายสบายใจวันนี้ผมการต่อสู้ของเราผมสบายใจมากไม่ซีเรียสไม่เคร่งเครียดเพราะอะไรเพราะไม่นานสุเทพก็จะหมอบราบคาบแก้วแล้วขอบคุณครับ
ครับปรบมือให้กำลังใจผอ.นิสิต สินธุไพรครับพี่น้องครับ